สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชวันนี้ตรงกับวันเสาร์ครับเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยพิเศษนี่เข้าแต่เลขวิ่ง นะแล้วก็มาฮานอย6 โมงก็เข้าอยู่แล้วก็มาฮานอย VIP อันนี้เข้านะเข้าทั้งวิ่งเข้าทั้งลูดนะเข้าทั้งวิ่งทั้งลูดเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็มาต่อกันอีกวันนี้จะพยายามเคลียร์ เลขหรืออะไรต่างๆให้ เข้าแบบ2 ตัว 3 ตัวอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ก็อยากให้ทุกคนมีโชคนะเดี๋ยวเราลองมาคำนวณสูตรกันเนาะตอนนี้เขียนคำนวณสูตรหรือวางสูตรคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าวันนี้เลขหรือตัวโชคตัวลาภจะมาตัวไหนนะครับนะเดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรเลขกันดูนะครับนะว่าตัวเลขหรืออะไรต่างๆจะมายังไงนะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ เลขมี4เลขนะมี4เลขมีทั้งฮานอยมีทั้งฮานอยนี่มี3อย่างเลย ฮานอยมี3อย่างแล้วก็มี ลาวอีกนะมีลาวอีกนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนเด่นหรือว่าจะ มาไหนไหนเด่นก็เราลองก็จะที่จะให้ลองก็คือมีฮานอยธรรมดา ฮานอยที่มันออกพิเศษประมาณ 5 โมงเย็นเนาะแล้วก็ ฮานอย VIP 1 ทุ่มเนาะเดี๋ยวเราลองมาคำนวณสูตรกันเลยว่า เลขไหนจะมาวันนี้ขอเทวดาดลใจผลักดันให้เข้าโชคด้วยวันนี้ นะครับเดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราจะดึงเลขเด่นมาในวันนี้ก่อนนะครับเลขเด่นมาในวันนี้เลขเด่นมาในวันนี้นะครับ มีอยู่2ตัวที่มาเด่นในวันนี้คือเลข5นะครับเลข5เลข5มาเด่นในวันนี้แล้วก็เลข2เลข5กับเลข2ถือว่ามาเด่นมากในวันนี้นะครับถ้าเราจะวิ่งหรืออะไรต่างๆก็จะเล่นแนะนำให้วิ่ง 5กับวิ่ง2นะถ้าใครชอบเล่นวิ่งก็เล่นวิ่ง5กับวิ่ง2เมื่อวานนี้ก็มีคนถูกเลขวิ่งเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ให้แนววิ่งไปนะก็เข้าเลยนะเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้แนววิ่งก็เข้าแล้วก็ลูดก็เข้านะใครวิ่ง2วิ่ง8เมื่อวานนี้ก็เข้ากันไป นะเดี๋ยววันนี้ตัวที่จะเด่นในวันนี้นะครับก็คือตัวเลข5กับเลข2เนาะเลข5กับเลข2แต่ถ้าจะให้ลูดนะถ้าจะให้ลูด ก็ยังแนะนำถ้าจะให้ลูดก็ยังแนะนำวันนี้ก็ยังแนะนำว่าลูด2เหมือนเดิมนะครับลูด2เหมือนเดิมนะ นะถ้าจะวิ่งเลยเนี่ยจะวิ่งเลยก็คือวิ่ง5นะถ้าลูดก็ลูด2นะลูด2นะลูด2ก็2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะไปกลับก็30กว่าประตูนะก็ หมดไม่เยอะนะหมดไม่เยอะก็ลองดูว่ามันจะ แต่มันก็ยังมีกำไรเดี๋ยวเราลองมายิ่งถ้าเรามีทุนน้อยนี่ยิ่งต้องรูดนะครับยิ่งต้องรูดนะเดี๋ยวเรามาคำนวณดูหาดูว่าตัวไหนที่จะมาเด่นมากในวันนี้นะครับ ตัวเด่นในวันนี้นะครับตัวเด่นในวันนี้นะที่เราจะดึงคำนวณออกมานะครับตัวเด่นในวันนี้อย่างที่บอกคือมี5กับ2 5กับ2เราก็ดึงมาเป็นตัวเด่นเลยนะครับ5กับ2ก็คือ5 2อ่ะตอนนี้เราดึงมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะ75ครับ
नमस्तुभ्यं
27ครับ
सततं मोदक
48ครับ
निर्विघ्नं कुरु मे
แล้วก็
सर्वकार्येषु सर्वदा।
48มาแล้วครับแล้วก็7 4 76ครับ76 76นะครับ แล้วก็68ครับ นะที่เราดึงเลขเด่นมาได้นะครับก็คือมี52มี75มี27มี48มี76แล้วก็มี68นะครับมี68นะครับตัวที่เด่นเลยนะครับตัวที่เด่นเลยในวันนี้นะครับตัวที่เด่นเลยในวันนี้ตัวที่เด่นเลยในวันนี้ก็คือตัวเด่นนะครับตัวเด่นในวันนี้ก็คือ27 52นะครับแล้วก็76ครับนะตัวเด่นมีอยู่3ตัวที่เด่นเด่นมากๆและมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงก็คือ2 7 5 2แล้วก็76นะครับ76นะครับนะแล้วก็ตัวเด่นรองนะครับตัวเด่นรองแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาก็มากเหมือนกันนะครับก็ตัวเด่นรองมีอยู่2ชุดนะครับมีอยู่2ชุดก็คือ48กับ28ครับ นะ48กับ28ตัวเด่นรอง นะครับ48กับ28นะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นแต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเด่นมาก็ถือว่าสูงนะครับแต่ถ้าจะให้เด่นเด่นหรือเด่นเด่นเลยแล้วก็เด่นเด่นหรือลูดหรืออะไรต่างๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแบบเด่นลูดหรือ เขาไม่เรียกว่าโดดไปเลยถ้าใครชอบโดดก็คือเน้นเลยก็คือ27กับ52นะกล้าการันตี27กับ52นี่น่าจะมานะตัวเดียวเม็ดเดียวเนี่ย27กับ52เนี่ยน่าจะมาเด่นมากๆเลยนะครับนะ หรือว่าใครชอบก็มีอีกตัวก็คือ76 48แล้วก็28นะครับตัวที่เด่นมาในวันนี้นะครับนะแล้วเลข3ตัวเลข3ตัวที่มาเด่นในวันนี้นะครับนะเลข3ตัวที่มาเด่นในวันนี้ก็คือนะ489 489ครับนะ489นะ725ครับ725ครับ725แล้วก็725ครับแล้วก็728 728 728แล้วก็684ครับ มีอยู่4ชุดนะครับเลข3ตัวมี จดนะครับ4 8 9 7 2 5 7 2 8 6 8 4นะครับแต่ให้เด่นเลยก็คือเด่น684นะครับ684แล้วก็725นะหรือ725ถ้าตัวเด่นนะครับเนาะแต่ก็4ตัวนี้ก็เด่นแต่มันก็เปอร์เซ็นต์ถ้ามันออก3ตัวเราก็มีคุ้มมากหน่อยนะครับตัวละ10 บาทเราก็ได้ 6-7 พันแล้วอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราก็มี4 8 9 7 2 5 7 2 8แล้วก็684นะครับถ้าเป็นตัวเด่นในวันนี้นะครับเด่น2ตัวเม็ดเดียวแนะนำเม็ดเดียวเลยก็คือนะ2725นะ2725นะครับนะตัวเด่นที่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาอีกอย่างที่บอกก็คือ48 76แล้วก็68นะตัวเด่นนี่เดี๋ยวให้ดูในตารางเลยนะครับนะ มันเป็นแนวทางนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะออกนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมีโชคแล้วก็ถูกกันนะครับนะนี่ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะตัวเด่นที่เราดึงออกมาบนนี้ก็คือตัวเด่นที่ดึงออกมาจากตัวตารางนี้นะครับนะหรือใครเห็นต่างดูในตารางก็ได้นะครับที่จะดึงออกจากตารางเองก็ได้นะแต่ตัวนี้ที่ดึงออกมาแล้วเปอร์เซ็นต์น่าจะออกนะครับนะแล้วก็ดึงตัวเด่นออกมาตัวเด่นก็มีนะ2552นะครับนะ2772นะแล้วก็76นะครับ